สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ มาดู ไร่นา เดินดูไร่นาก่อนครับมื้อนี้ สวยข้าวเพิ่งตัดไป ได้สองสามมื้อ มาหาใส่เบ็ดครับนี่ ปลายังบ่กินเลย ข้าวกำลังขึ้นครับข้าวกำลังขึ้นงามๆเลย โอ้ เรากินไหมไม่กินยังไม่กิน ข้าวตัดข้าวใหม่ๆ ต้นหญ้าก็หลายหลายต้นหญ้านี่ก็ได้ หลายอีหลี ปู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 นา กึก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  ปู ปูเยอะแยะ อีกคันหนึ่ง กินไหม ยังไม่กิน ไม่กินเบ็ดเลยปลา ข้าวเขียว ข้าวเขียว ข้าวเริ่มเขียว ข้าวเริ่มออก ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว ออกต้น โอ้โห ปลาอะไรปลาอะไรเนี่ย โอ้ย
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ subscribe ให้ด้วย